แครอทกับมะนาวไหม
ครับ
ครับวันนี้ก็น้องธันวานะครับจะพาทุกคนนะครับ มาช้อปปิ้งนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เราเลยมาซื้อของเก็บกันไว้นะครับ ครับตอนนี้ธันวาจะพาเราไปโซนไหนครับ ไปโซนข้าวกันก่อนนะครับ ครับเราได้ข้าวเสร็จแล้วก็จะมาซื้อขนมนะครับ ธันวาไปเอาอะไรธันวาโอ้ไม่เอาเอาลูกอมแล้วครับแม่น่าจะไม่อนุญาตนะครับ ครับได้ข้าว1ถุงครับจากนั้นเราก็จะเดิน ไปดูในส่วนของนมนะครับ เจอแล้วครับธันวาจะเอานมกี่แพ็คดีครับเอา2แพ็ค โอเค นมก็ได้แล้วนะครับทีนี้เราจะไปซื้ออะไรต่อครับ นำไปเลย โอเคนำไปเลยครับ โซนนี้น่าจะเป็นยากันยุงนะครับเพราะว่าบ้านธันวายุงเยอะมาก ได้นะครับ2กล่องครับไปไหนต่อครับผม
ครับ
ทีนี้ก็จะมาในโซนของ น่าจะเป็นแพมเพิร์สนะครับ มาไปดูครับราคาเท่าไหร่เอ่ย โอ้ราคา790เอาไหมเอาครับผม นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันโซนนมไมโล
ไมโลเหรอ
โอ้ธันวารู้สึกจะตื่นเต้นกับโซนนี้มากเพราะว่านมเขาจะเรียงนะครับเป็นเหมือนกับเรือนะครับธันวาก็ชอบมากครับสไตล์เด็ก
เป็นสระน้ำเลย
ครับสุดท้ายมาเจอของเล่นนะครับ น่าจะอยากได้ของเล่นนะครับผมขออนุญาตแม่ก่อนนะ ครับสุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Tunwa Player นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับ